นักสะสมควรใช่ไหมที่พี่บอกเพราะของครบ
ใช่ครับ
ส่วนนักเล่นแม็กลองดูดิมันไม่ปกติเห็นปะ
เออ มันไม่เหมือนเดิมมันมีความแบบ นี่พี่เกมมาทั้งที
โอ้โห
เราก็ต้องมีของดีๆมาให้แกลองนะฮะ ได้ข่าวแล้วใช่ไหมพี่
ได้ข่าวแล้วได้ข่าวแล้ว
Fender Custom Shop ตัวนี้อะไรนะชื่อยาวมากครับ
1954 เป็น Limited Run นะครับ
1954 Limited แล้วก็
70 ปี Anniversary
โอ้โหแม่นกว่าผมอีกนะฮะอ่ะมาดูกันดีกว่าเป็นการ
<laughs>
Unbox
นี่ครั้งแรกครั้งแรกเหมือนกัน
เห็น ไปพร้อมๆกัน
ใช่ใช่
นะครับ ราคาประมาณ 190,000 จุดๆสักอย่างนะครับพร้อมแล้วดูครับผม
โอเค
ไปครับ
ว้าว
ไงพี่เกมเห็นครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
จับเลยพี่
โอ้
สวยอ่ะ
ดูงาน relic ดูงาน relic
โอ้โหยังไม่ต้องไปเสียงนะดูหน้าตาก่อน
อ่ะให้ดูนี่ อันนี้น่าจะเป็น heavy เลยนะ คือซีรีส์เนี้ยมันออกมา จริงๆ มันมี custom shop อะถ้าพี่เห็นข่าวนะ จะออก 3 ซีรีส์
ครับ
ก็จะมีเป็น NOS ก็คือ New Old Stock ก็คือใหม่เอี่ยมเลย
อืม ครับ
แล้วก็เป็น Relic กลาง แล้วก็เป็นน่าจะเป็น Heavy Relic เขาเรียก 3 แบบที่ให้เลือก
อ่า
ซึ่งอันเนี้ยพี่ว่าน่าจะเป็น Heavy
ครับ
โอ้โห สวยมาก
ในตัวเซลลูโลสแน่นอน
แน่นอนแล้วก็กลิ่น
นะครับ
ชอบชอบหอมหอมมาก
เป็นไงพี่ เอาข้าวสวยมาด้วยไหมพี่หิว
<laughs> อันนี้ 1954
ครับ
ตรงปีมากนะครับทุกสิ่ง
เดี๋ยวผมเปิดสเปคไปพลางๆเอาเข้า
อ่ะแม็กลองดูสเปค
body ก่อนเป็น two piece select ash ครับ
54 จะเป็น Ash ยังไม่มี Alder นะ
ก็คือเป็น 2ชิ้นใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับ น้ำหนักพี่ว่าดีมากเลย
1954นี่มาจากอะไรพี่
ปีที่Strat เกิดขึ้นเลย
กำเนิด
ใช่ 1954 คือปีแรกเลยนะครับถ้าผิดก็คอมเมนต์กันไว้นะ แต่พี่ว่าถูก
ครับ
<laughs> ข้างหลังจะเขียนว่า limited จริงมันเป็น limited run อยู่แล้วครับเนี่ย ตรงหัวเขียนว่า limited แล้วก็ตรงนี้เป็น70 anniversary ก็คือ 70 ปี ครบรอบ 70 ปี
ไอ้ Custom Shop เนี่ยมันมีสัญลักษณ์อะไรบ่งบอกไหมพี่
นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เหมือนตัว V นะเหมือนตัว V
ใช่ใช่ใช่เมื่อก่อนพี่ก็จะเรียก custom V แต่จริงๆไม่ได้
<laughs>
ก็เป็น custom shop นี่ก็เขียน limited edition อ่ะสเปคก็คือเป็น ash ใช่ไหม
เป็น Ash ใช่ครับ
เป็น ash 2ชิ้น select มาแล้ว
ใช่ครับแล้วก็คอก็เมเปิลแต่ลาย ดูยังไงก็รู้อันนี้เป็น quarter saw
ถูกต้องครับ ถูกต้องสวยงามมาก
นะครับ 1ชิ้นนะครับ quarter saw 1ชิ้น
ใช่เป็น one piece นะครับ เป็นคอชิ้นเดียว
ครับ มีเรื่อง radius พี่ที่มันเป็น compound
7.25
7.25 อุ้ยใช่ใช่ยังก็อ่านโพยมา
ใช่ 7.25
ขีด 9.5
ใช่ ก็คือเป็น compound radius ละมันอาจจะไม่ได้แบบ original แบบ 7.25 ทั้งคอเนาะหลังจาก fret 12 ก็จะแบบแบนเล่นง่ายขึ้นใช่
แบนขึ้น
pick up pick up อะไร
Pick up เป็น Custom Shop Hand Wire 54
นะเป็น single coil 3 ตัว
ทั้งหมดเลยพี่
ถูกต้อง
รุ่นเดียวกันหมดเลย
ถูกต้อง
fret เนี่ยเป็น Medium Vintage 47095ไซส์ก็จะแบบไม่ได้ใหญ่มากจุดเด่นผมว่าประมาณนี้
อ่ะ ลองดูนะครับ ไม่รู้กล้องเห็นป่ะ ดู headstock เขาเนาะ นี่ก็คือปี 54 อันนี้ถ้าข้อมูลผิดอะไรก็ขออภัยด้วย จะเห็นว่า string tree มันจะเป็นแบบนี้
อืม
เห็นไหมมันเป็นแบบกลมๆเออมันจะเป็นแบบ
จะเป็นแบบเป็นตุ่มๆเนาะ
ใช่ใช่แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่แบบสังเกตก็คือ 54 ครับ มันจะเป็น one ply pickguard เห็นปะเห็นปะแล้วมันจะเป็น pickguard แบบ คือเขาเรียกว่ามันถ้าภาษาพวกเราคือมันแตกง่ายมากอ่ะมันเป็นพลาสติกในปีนั้นอ่ะมันในปีนั้นเลยแล้วก็เนี่ยยังดู
ครับ ชั้นเดียว ครับ
knob นะครับ knob มันจะเป็นลักษณะแม็กลองดูดิมันไม่ปกติเห็นปะ
เออ มันไม่เหมือนเดิมมันมีความแบบปูดกว่า
เออมันจะแปลกๆอ่ะตั้งแต่ปีแรกๆ แล้วก็ selector ก็จะเป็นดู knob มัน
อ่า
เห็นปะมันจะเป็นหยดน้ำแบบทรงที่เราไม่เคยเห็นนะครับ
ใช่ ทรงมันจะไม่เหมือนแบบของที่เราเล่นกันปัจจุบันนะที่จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกระบอกกลวยๆทรงกรวยเนาะ
เออ ถูกต้องถูกต้องเนี่ย knob ก็ไม่ใช่ knob ก็จะเป็นแบบปีแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่แบบคือถ้าเราเคยเห็น 54 ที่มันเป็น original จริงๆอ่ะไอเนี้ยมันจะแตกแบบ กรอบปิกอัพจะแตก เพราะว่ามันแบบพลาสติกมันบางมากในยุคนั้น
ครับตัวทรง single coil เอ๊ะตรงทรงปิกอัพมันเออมัน
ใช่ไหมใช่ไหม มันไม่แบบมันมนมน
ใช่
มันอีกแบบหนึ่งอ่ะใช่ไหมครับ
ครับอ่ะ
แล้วก็ 54 เนี่ยคอเนี่ยนะครับดูข้างหลังงาน relic
ครับ
โอ้โห
โอ้โหหนักมาก
แต่สวยนะสำหรับผม ถ้าใครชอบเป็นแฟนแบบกีตาร์ age relic สวยมาก
ครับ
คอจะค่อนข้างมีความใหญ่นิดนึง
อืม
54 แต่ว่าก็ไม่ได้ปัญหาสำหรับผู้เล่นอย่างผมเท่าไหร่เนาะแล้วก็มีการเอชอย่างนี้มาก็คือเหมือนกับการเล่นผ่านการเล่นมา
ครับ ผ่านการถูการขัดอะไรมา
ถูกต้องถูกต้อง
ครับ ตัวสีนี่มันก็มีความแบบเหนึบๆนิดนึง
ใช่ nitrocellulose ครับ
นะครับ
100%แล้วก็ relic มาแบบ
เหมือนแบบไปตกถนนมา
<laughs> แต่สวยสวยสำหรับถ้าคนชอบกีตาร์แบบ relic age นะ พี่ว่าสวยมาก
จุดขันคอพี่
โอเค ก็ original เนาะ Fender อย่าลืมว่า Fender original จะมี 21 fret ขันคอคือคุณต้องถอดคอออกมาแล้วก็อยู่ตรงนี้
อืม
หมายความว่าคุณต้องถอดน็อต4ตัวนี้
ครับ
ออกกระดกคอออกมา แล้วก็ใช้ไขควงขัน
ไขควง
ใช่ จริงๆ ถ้า original จริงๆ มันจะเป็น 3 way เนาะอันนี้เป็น 5 way ไปแล้ว
อุ้ยอันนี้ผมก็เพิ่งทราบนะ
มันจะมี 3 ทางก็มี คือ 3 ทางเมื่อก่อนก็จะแค่ neck mid
กลาง
แล้วก็ bridge ใช่ไหมครับ แล้วก็คนจะลักไก่ก็ต้องพยายามแบบแก๊กๆให้มันแบบอยู่ตรงเนี้ยทำได้ใช่ใช่จริงๆจริงๆสามแก๊ก
อ๋อเหรอ คือสามแก๊กแล้วถ้าอยากได้ผสมก็คือ
ใช่ก็ต้องพยายามแบบ
ให้มันติดคู่
ประมาณแบบล้างไว้ให้มันแบบมันจะได้คู่กัน
เวลาเล่นห้ามกระโดด
ประมาณนั้นประมาณนั้นไม่งั้นเปลี่ยนแก๊ก
<laughs> ตกเลย
อันนี้คือเท่าที่ผมรู้
ครับ
นะครับ แล้วก็ six screw bridge Ren saddle ปกติเลย
อืม
แล้วงานก็จะเนี่ยเห็นไหมครับ relic มันเล่นมาแบบ สวยอะ
อ่ะเริ่มอยากฟังเสียงแล้วพี่
เอออยากฟังอะ
มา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 เอาเลยครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันดีกว่า
เสียงแรกที่ได้ยิน
เป็นไงพี่
มันคือ ash อะ
อืมอืม
เนาะเราจะชินกับ alder เนาะ ash มันจะเป็นลูกใหญ่ๆอะแล้วก็มันจะมีแบบ
ครับ
เขาเรียกมี depth ที่ลึก
อืม
แล้วก็ข้อหนึ่งก็คือที่รู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้นเพราะว่า 7.25 กับ 9.5 มั้งใช่ไหมที่บอกเมื่อกี้
ครับ
พี่รู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้นแล้วนี่ setup โรงงานอะ perfect
ยังไม่ต้องทำอะไรเลยนะ
ไม่ต้องทำอะไรโอเคเลย perfect เลยเมื่อกี้เราลองที่ neck กับตัวคู่เนี้ยแต่ลองฟังเสียงคู่นี้นะ ลองฟังคู่นี้ครับ
มันเหมือน original ไหมพี่
มันอาจจะยังแบบคือใกล้เคียงแต่ว่า original มันก็54อ่ะแม็กลองนับปีมันกี่ปีใช่ไหม
อืม อ่ะ โห
มันก็นานมันนานแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะมีพังบ้างอะไรบ้างเล่นไม่ค่อยได้บ้างแต่ว่าอันนี้มันอยู่ในลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็นกีตาร์ที่พร้อมเล่นสมบูรณ์จะสะสมก็ได้เพราะมันเป็น limited run เนาะ
70 อ่า ครับ อืม ครับ
แล้วก็สำหรับส่วนตัวผมเองอะชอบ Strat อยู่แล้ว คือตอนแรกก็กะเข้ามาแบบ ลองอยู่แล้ววันนี้น้องแม็กต้องขอบคุณที่แบบให้มาได้จับกันจริงๆ
ครับ
โอ้ setup ดีมากครับแล้วก็มันมีความใหญ่อะ
อืม
ที่พี่ชอบคือแบบโทนมันใหญ่มากอะ แล้วประเด็นคือมันเวลาเราเล่นเบาเล่นดังมันค่อนข้าง response ได้ดี
อืม
นึกออกปะ
ครับ
รู้สึกไงบ้างอะสำหรับแม็กคนฟัง
นึกว่า นึกว่านั่ง time machine ไปฟังกีตาร์โบราณโบราณ
<laughs> มันแบบ คือมันได้คือทั้ง feeling ของสัมผัสแล้วก็หน้าตาเนาะมันก็แบบ
ครับ
คือหน้าตาเนี่ยมันโอ้โหสำหรับนักสะสม
ครับ
สุดยอดอยู่แล้ว
อืม
เนาะแค่เห็นแขวนอยู่ถ้าคนชอบแบบ relic นะแต่คนไม่ชอบก็ไป
ครับ
NOS นะ
อ่า
แล้วก็หน้าตาคือมันชอบอยู่แล้ว สัมผัสดีสำหรับคนเล่น ดีมาก
คือที่ผมฟังนะไม่ได้เล่นนะแต่ว่ารู้สึกว่า ไม่ค่อยได้ยินโทนแบบนี้ในกีตาร์ที่มันแบบเป็น mass product ในปัจจุบัน
เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ
ไม่ค่อยได้ยินเลย
Custom Shop คิดมาแล้วไง
เออ
คิดมาแล้วว่า match ทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะให้สำหรับคนเล่นด้วยคนสะสมด้วย
ครับ ไอ้แก๊กผสมอะผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยเหมือนแบบพวก American Ultra หรือว่าอเมริกันเนาะไม่เหมือนเลยนะ
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องถูกต้องด้วยหลายอย่างด้วยหลายอย่าง
ครับ
ลองฟังแก๊ก bridge นะ bridge จริงๆอ่ะพี่ไม่แน่ใจว่า bridge ต่อโทนไหมถ้าต่อโทนแสดงว่ามันก็ไม่ได้ original จ๋านะ เนี่ยไม่ได้ต่อมานะ ตัว bridge ก็คือเป็น bypass tone ไปเลย แล้วก็ผสม คือชอบตรงที่ bridge มันไม่ต่อโทนมาก็ถูกต้องแล้วล่ะ
อืม ครับ
ถูกต้องแล้วล่ะ
เขาเรียกอะไรสมัยนี้ก็มีความจำเป็นใช้ไหมพี่
ก็ถ้าคนที่เล่นหลากหลายอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่ก็สมมติถ้าพี่ซื้อไปพี่ต้องไปต่อเพราะพี่จะชอบเล่นที่
อ๋อ
tap tone เยอะ
อืมครับครับ
แต่ว่าการไม่ tap tone ก็ไม่เป็นไรก็คือ คนเล่นบลูส์มันก็ bridge มันก็พุ่งอยู่แล้วใช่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 มีความวินเทจดีมาก
ต้อง ต้องการเต็มๆอยู่แล้วเนาะอืม
มีตรงไหนอีกไหม
แล้วก็เรื่องสัมผัสคอเป็นไงพี่
คอสำหรับพี่พี่ว่าใหญ่นะแม็กลองกำดูใหญ่ไหม
โอ้
ใช่ไหม
เกือบเกือบ Richie Kotzen
มันจะแบบ
อาๆเกือบๆนะแต่ไม่ได้เท่า
ใหญ่นิดนึงอ่ะ
Fender Richie Kotzen นะ
แต่ว่าสัมผัสดีมาก เนี่ยมันแบบมันไม่เป็นแลกเกอร์มันคือเหมือนแบบ ซาตินนิดๆนะครับ
ลื่นไหลเนาะ
ดีมากดีมาก
ครับ ทีนี้ผมว่าอยากฟังเสียงแตกแล้ว
แต่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนนะโอเคๆ
น้องแม็ก
ครับ
หา serial number ให้ดูหน่อย
เอาละ เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วก็มาเล่นกับผมเนี่ย
น้อง แม็กหา serial number กีตาร์ตัวนี้หน่อย
Serial Number นี่ป่ะพี่
ใช่ serial number อยู่ที่
<laughs>
pickguard
นะครับ อันนี้ก็คือว่าทำไมเขาทำมาอย่างเงี้ย
พี่เดาว่าปีนั้นๆน่าจะเป็นอย่างนี้นะพี่ก็อาจจะมีข้อมูลอื่นนะแต่ว่าเห็นไหมพี่ก็เพิ่งเห็นว่ามันมีตัวเลข
อืม
serial number หรือมันเป็น
ครับ
serial number pickguard ก็ไม่ใช่หรอกมั้ง
อา
ถูกไหมแม็กแม็กคิดว่าอย่างนั้นไหม
ช น่าจะเป็นอย่างที่พี่เกมคิดนะครับอืม
เห็นไหมว่าเขาตอกปกติเขาจะตอก neck ตอกตรงนู้นตรงนี้
อาตอกหัวอะไรงี้เนาะ ครับ
อันนี้พี่ก็เพิ่งเห็น
โอ้ถือว่าแบบพยายามทำให้เหมือนต้นฉบับที่สุดนะครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
มาครับผมเริ่มอยากได้ยิน sound เสียงแตกแล้วพี่
โอเคครับ เป็นไงเหม็นไหมเหม็นไหม
SRV Philip C อะไรมาไปหมดเลยอ่ะ
เออมันแบบมันมีความวินเทจอยู่ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเมื่อกี้เราเล่นที่ bridge เนาะ พี่ว่า bridge มันดีแล้วที่ไม่ต่อโทนอะ
ครับ โอ้ยซาวดีอ่ะพี่
ดีมากดีมากดีมากสัมผัสดี sound ดีเล่นแล้วก็คือมัน response ดีอะครับ
อืม
ข้อที่พี่เห็นเลย แล้วก็ bridge มันก็ไม่ได้แบบไม่ได้บางอ่ะเออในมุมพี่
ไม่ได้บาดด้วย
ใช่ใช่อย่างเช่นอันนี้ตัว bridge เนาะ neck คือมันได้อารมณ์แบบสำหรับพี่มันได้อารมณ์แบบในยุคที่พี่เติบโต มามากๆเลย
สาวรู้สึกว่ามันมีมวลของไม้ของอะไรออกมาครบ
ใช่ใช่เช่นเราเล่นในแก๊กผสมเนาะ โอ้โห เฮ้ยดีจริงดีจริงดีจริง
ครับ
แต่ว่าถามถ้าส่วนตัวพี่นะ
สาวดี
มันเขาเรียกมันเล่นเล่นสบายอะ
ครับ
เล่นง่ายตอบสนองดี แล้วก็Pickup Custom Shop ถือว่าทำมาได้ดีมาก
ก็คือภาพรวมเนี่ยไม่ว่าจะเรื่องกายภาพเนาะเกี่ยวกับ
อ่ะ
shape คอ
shape คอ
radiance
radiance หน้าตาหน้าตาพี่ให้10เต็ม10อยู่แล้วเรื่อง
อ๋อ
relic อ่ะพี่ให้ Fender เลยอันนี้พูดจากใจเลย Fender Relic สวยที่สุดอะสำหรับพี่นะสำหรับผมคนเดียวนะครับเออ
อืมครับ <chuckles>
เนี่ยก็ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับ ในส่วนของเสียงก็คือแบบมีความเป็น original
ใช่ใช่ยังคงแบบ Fender คือ Fender อะในมุมพี่อะ
อืม ครับ
อันนี้เมื่อกี้เราเล่นที่อยู่ที่แบบ Overdrive เนาะ
ครับ
เราก็รู้สึกว่า มันมีความเรานึกถึง ไอดอลเราสมัยก่อน
ครับ
คือยังไงคนจาก Fender ถ้าเราสตาร์ทก็อาจจะเกิดจาก Stevie Ray Vaughan
อ่า
สำหรับพี่ Stevie Ray Vaughan อยู่ละ เอริกแคลปตัน
ครับ
มันได้อารมณ์ แล้วเมื่อกี้สังเกตว่า sustain มัน work มากอ่ะ
อืม สัมผัสได้ถึงความเสถียร
ใช่เล่นง่ายกว่าที่คิดตอนแรกตกใจว่าเราเล่นกีตาร์วินเทจนะมันก็อีกแบบนึง
เนาะ ครับ อืมครับ อ่ะก็วันนี้เนี่ยก็ ต้องขอขอบคุณพี่เกมมากที่ลองกีตาร์นี้ให้
พี่ต้องขอบคุณแม็กเพราะว่ากะแค่มาแวะมาแบบเอาหยิบมาให้ลองเฉยเลยนี่ต้องขอบคุณมาก
คือผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะอยากได้ยินเสียงเนาะว่า Fender Custom Shop ที่ราคาแบบเกือบ 200,000 เนี่ย
ครับครับ
มันให้เสียงเป็นยังไงแล้วก็ สัมผัสเนี่ยสำหรับใครที่ไม่สะดวกเนาะมาที่ร้าน CT เนี่ยก็คือวันนี้ผมก็เชิญพี่เกมนะครับมาช่วยลอง
ยินดีครับยินดี
ช่วยบรรยายเนาะความรู้สึกของกีตาร์ตัวนี้ไป
ในมุมสุดท้ายนะครับในมุมผมเลย สำหรับนักสะสม
ครับ
ควรอันนี้ก่อน
อืม
ควรไหมคือควร ก็คือนักสะสมที่พอมีกำลังทรัพย์
ครับ
อยากสะสมและชื่นชอบ Fender นะครับชื่นชอบ Strat
ครับ
ควรเลยนะครับมี hard case มาให้มีอุปกรณ์มาให้ครบเป็น
อ่า
tweed case ดูอ่ะดูข้างในดูข้างใน
ข้าง ในครับ
เนี่ยสวยงามสวยงามมาก
อือหือ
ซิมีอะไรมั่งลองเปิดหน่อยซิ
อันนี้เปิด
อ่ะก็จะมีใบ
ครับ
cer
อุ๊ยสมุดดูสมุดซะก่อน
มาให้ สมุดมาให้นะครับคราวนี้จะเป็นสเปคหมดเลย
ครับ
ในนี้จะมีสเปคจะเขียนสเปค เนี่ยครับเป็นใบสเปค
หล่อมาก
แล้วก็เป็นใบ cer อย่างเงี้ยครับมีลายเซ็นของคนที่
ครับ คนที่แบบ QC
ใช่เนี่ย54 Strat
นะครับ นะครับ
นะครับ
โลโก้หล่อทองแบบนี้นะ
ใช่นี่แล้วก็
คือ detail ต่างๆแบบแจ๋วมาก
นี่มีใบนี้ด้วยนี่ใบสมัยเก่าเลย
นะครับนี่ แบบ
โอ้โหมา
กระดาษแบบโบราณมาก
ใช่ใช่
นะครับ
เนี่ยสำหรับผมบอกไงว่านักสะสมก็ควรซื้อเก็บ
พี่เกมนี่แถม
พี่เรียกว่าที่เขี่ยบุหรี่แต่จริงๆไม่รู้คืออะไร
มันเหมือนเอาไปครอบ
ใช่มันเป็นที่ปิดตรงนี้
นะครับ
ที่ปิดตัว tremolo
คือเพื่ออะไร
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ <laughs> นะครับ
นี่มีมาให้ครบ
มีปิ๊กข้างในให้นะครับแล้วก็นี้อันนี้สายเน็ตนะฮะสายแลน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้สายแจ็คมีมาให้ด้วยดูแบบเป็นแบบ วินเทจวินเทจนิดนึง
ครับสีเทาๆนะครับแบบนี้
นักสะสมควรใช่ไหมที่พี่บอกเพราะของครบส่วนนักเล่น
ใช่ครับ นักเล่น
ถ้าชอบกีตาร์วินเทจบางคนบอกว่ากลัวจังเลยกีตาร์วินเทจพี่เกมเล่นยากจังเลย ไม่ละ 7.25 Compound Radius Work 7.25 9.5 Work
เล่นง่าย
เล่นง่ายครับเล่นง่าย setup โรงงานดีมากนะครับนี่ setup โรงงานเลยแล้วก็สัมผัสดีที่ว่ามันตอบโจทย์ทุกสิ่ง
ก็ ลงตัวนะครับ
ใช่
สำหรับวันนี้เนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับหลายๆคนก็คงจะอิ่มไปกับการบรรยายความรู้สึกจากพี่เกมแล้วก็ทั้งเรื่องเสียง
ครับ พี่อิ่มกว่าเยอะครับ
นะครับ ซึ่งใครสนใจเนี่ยก็เข้ามาลองได้นะครับที่ร้าน CT ตัว
ลองได้
Fender Custom Shop รุ่นนี้นะครับ
ใช่ครับ
และเราสองคนนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลานะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เกมนะครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ
สวัสดีครับ